การการยิงจุดโทษครับสำหรับเกมคู่นี้ เอาครับมาดูครับไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับต้องชมจรัสทรัพย์ครับ ที่ผ่านมาและลูกนี้คือลูกที่ยิงขึ้นนำ สองหนึ่ง ครับ และนี่ลูกตีเสมอในช่วงท้ายเกมพอดีครับเมื่อนี้มันฉลับชนเสาครับแล้วซ้ำอีกทีนี่แม่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้โหต้องดวลจุดโทษเลยครับทางด้านราชวินิตบางแก้วครับเป็นทีมวางในกลุ่มที่สองครับซึ่งเกมที่ผ่านมาครับต้องดวลจุดโทษกับดอนเมืองจตุรจินดาและเอาชนะมาได้ครับส่วนทางด้านมัธยมตากสินระยองห้าเกมที่ผ่านมาไม่เคยดวลจุดโทษเลยครับ อามาวัดกันเกมนี้ครับแหม ได้ลุ้นแล้วครับโอ้เราดูกองเชียร์มาเพียบเลยครับ วัดกันครับสามลูกครับถ้ายังเสมอกันอยู่ก็ sudden death ครับ จะได้ไปต่อเลยครับลูกทีมของอาจารย์ศักดาสุขสวัสดิ์เลยครับ
เอาครับทีมใดทีมหนึ่งครับจะได้เดินทางไปที่สนามสุพัชลาไสยครับ แล้วผู้ชนะคู่นี้นี่จะต้องไปเจอกับเทพศิรินทร์ครับ แหมคู่ที่สองครับจุดโทษอีกคู่ครับ เออ เอาครับ
พอถึงเวลานี้ดวงจุดโทษนี่ใครก็ได้นะครับอยู่ที่หัวจิตหัวใจครับ
นี่ครับ
นี่ครับยังคงยืนเชียร์ครับนั่งไม่ติดครับนั่งไม่ติดเลยครับเก้าอี้มันร้อนแหละครับก็เลยต้องยืนเชียร์ครับ
ทู พี แห่งราชวินิตบางแก้วครับเอาครับคนแรกที่จะยิงครับเป็นทางฝั่งราชวินิตบางแก้วครับ
หมายเลขสิบสองครับศิรพัฒน์บุญมากครับจะยิงเป็นคนแรกครับยิงเพื่อขึ้นนำก่อนครับ
แล้ว มาดูจรัสทรัพย์ครับก็เป็นผู้รักษาประตูที่ ผลงานดีครับในสนามนี่ออกแรงเซฟไว้เยอะครับ มาดวลกันครับระหว่างศิรพัฒน์กับ จรัสทรัพย์ครับ
และโชว์ฟอร์มได้ดีครับทางด้านจรัสทรัพย์ครับ
โอ้แล้วดูครับไม่ได้ถอยด้วยครับ ศิรพัฒน์ครับ โอ้เหมือน อ๋อถอยแล้วครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ถอย
ศิรพัฒน์ครับ ดวลกับทางด้านจรัสทรัพย์ ยิงเพื่อขึ้นนำก่อนครับราชวินิตบางแก้ว ทำสมาธิครับ แล้วหาเหลี่ยมยิงซัดลูกนี้มาไม่พลาดครับ นำไปก่อนครับราชวินิตบางแก้ว
โอ้ยิงสูงครับ พอยิงสูงนี่จรัสทรัพย์นี่พุ่งไปถูกทางนะครับแต่ว่าแหมมัน เกินที่จะรับได้จริงๆครับ เอาขึ้นนำไปก่อนครับ ราชวินิตบางแก้วครับเอามาดูฝั่งคนแรกของมัธยมตากสินระยองครับ หมายเลขสองครับ ธีรวีแวววับศรีครับจะเป็นคนยิงครับ
นี่ครับ <laughs> ของเชียร์ครับ
มาดู
ยิงเพื่อตีเสมอก่อนครับ
คู่ที่แล้วนี่ โห สองลูกเท่านั้นครับรู้เรื่องครับ ธีรวี เอาครับผู้ตัดสินให้เสียงแล้วธีรวีวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ในกลางประตูแล้วครับ
ไม่พลาดครับ มัธยมตากสินระยองคนที่สองก็คนแรกก็เข้าเหมือนกันครับ ทั้งสองทีมไม่พลาดครับแม่ไปถูกด้วยกันทั้งสองคนแล้วครับผู้รักษาประตูครับทั้งทศพรแล้วก็จรัสทรัพย์ครับแต่ว่ายังยิงดีกันอยู่ครับเอาครับคนที่สองของราชวินิตบางแก้วครับ มีการให้ปลอกแขนกัปตันทีมกันอีกแล้วครับ <laughs> อ่าครับเดินขึ้นมาครับ
หมายเลขแปด เป็นทางด้านของวิชากรศรีบุญเมืองครับ
โอ้โหนี่นั่งเครียดเลยครับ
คนที่
ลุ้นครับลุ้นไปด้วยครับ
โอ้โหดูครับภาวนาแล้วครับ
แม่
แม่ไม่อยากจะมองเหมือนกันครับ ทางฝั่งราชวินิตบางแก้วครับ วิชากรศรีบุญเมืองครับเจอกับจรัสทรัพย์ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีด วิชากร ทำสมาธิดึงเวลาและก้าวมายิงลูกนี้โอ้โหไปถูกทางครับแต่ไปไม่ถึงครับ
ยิงเด็ดขาดทีเดียวครับทางด้านวิชากรศรีบุญเมืองครับ ยังคงไปถูกครับจรัสทรัพย์ครับแต่ว่าโอ้โหเสียบเสาครับและนี่ครับกองเชียร์ครับโอ้โห แม่ ลุ้นลุ้นเหลือเกินครับ
โอ้ยมันมันรู้สึกบีบหัวใจแฟนบอลจริงๆครับการยิงจุดโทษเนี่ยเอาครับมาดูคนที่สองของมัธยมตากสินระยองครับหมายเลขสิบสี่ครับเอกภักดิ์ขานพิษครับตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาครับ <laughs> โค้ชเองก็เครียด นักเตะเองก็เครียดเหมือนกันครับโอ้ดูสีหน้าครับ
ยิงเพื่อตีเสมอครับเอกพัฒน์ แล้วเสียงนกหวีดครับ เดินเข้ามา วิ่งมาซัดลูกนี้ไม่พลาดครับ
ไปคนละทางครับ ทางด้านของทศพรบุตรสามาลีครับ อาจารย์ศักดาก็ยังนิ่งอยู่ครับ ดูครับจังหวะยิงนี่เรียกว่ายิงหลอกหน้าเท้าแล้วครับ เอกภักดิ์ขานพิษครับเอาครับสองคนเสมอทั้งสองคนครับ
เอาครับ
นี่คือคนสุดท้าย ทางฝั่งราชวินิตบางแก้วครับ
ยิงเพื่อ นำไปก่อนเลยครับ เอาครับ
โอ้แต่ต้องชมว่าจรัสทรัพย์นี่สองลูก พุ่งไปถูกทางครับ เรามาดูครับจังหวะนี้จะเป็นยังไงครับ ก้าวเท้ามาแล้วเหมือนเลื่อนนิดนึงแต่ยิงลูกนี้ก็ไปถูกทางเหมือนกันครับแต่ไปไม่ถึงครับ
แม่ลูกยิงของทางด้านธีรศิลป์เกตแก้วจินดาวงศ์ครับแม่เหมือนมีเหมือนมีสะดุดนิดหน่อยครับ ดูจังหวะภาพช้าอีกทีครับนี่ครับดูจังหวะนี่ครับแม่คอนเทนต์แหละครับ แต่ว่าไม่พลาดครับธีรศิลป์
เหมือนดึงไว้
เอาครับ คนสุดท้ายครับ
เอาครับ คนสุดท้ายของมัธยมตากสินระยองครับยิงเข้าเพื่อไปยิงจุดโทษซัตเดย์กันต่อครับแต่ถ้ายิงไม่เข้านั้นกลายเป็นราชวินิตบางแก้วนี่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับหมายเลขสี่ครับปัทวีกินเจริญครับจะเป็นคนยิงครับ เท้าซ้ายครับของปัทวีครับเจอกับทศพร เอาครับปัทวีวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ไปถูกทางเหมือนกันครับแต่ไปไม่ถึงครับต้องยอมรับว่าปัทวีนี่ยิงเสียบมุมเลยครับ
ไปต่อครับไปดวลกันต่อในช่วง sudden death ครับ ทศพรนี่ขอไปครับทศพรนี่ก็ไปถูกทางนะครับนี่ครับดูจังหวะครับแล้วนี่ครับโอ้แต่ว่าเอาไม่ทันโอ้โหเพื่อนเสียดายเลยครับ คือไปถูกแล้วแหละครับอ้าว sudden death ครับวัดกันไปเลยครับใครพลาด ตกรอบครับ
เอาครับ คนที่สี่ของราชวินิตบางแก้วครับ โอ้จริงๆ หมายเลขสิบเอ็ดครับพรัญยูสวัสดิ์ภักดีครับนี่ ก็ยังคงเป็นจุดที่น่าสนใจครับสำหรับจรัสทรัพย์ครับ สามลูกไปถูกหมดครับ แต่ไปไม่ถึงเท่านั้นเองครับมาดูกันต่อครับ พรัญยูครับ ขาขวาวิ่งดึงหลอกจังหวะแล้วยกโอ้โหเรียบร้อยครับนี่แหละครับโอ้โหจรัสทรัพย์ครับเขาทำได้ครับ ในที่สุดมาเซฟลูกจริงลูกนี้ครับ
โอ้โหพลันยูครับ เลือกยิงลูกนี้แต่ว่าจรัสทรัพย์อ่านไว้แล้วครับนี่ครับคือมันจวนเจียนอยู่แล้วครับนี่ครับเป่าปากครับเป่าปากเสร็จปุ๊บแล้วก็โอ้ยหูกุมหัวเลยครับแม่อยากจะร้องไห้เลยครับ
บอกได้คำเดียวว่าหัวจะปวดแล้วครับโอ้นี่ครับเพื่อนต้องมาปลอบก่อนเลยครับพรัญยูครับ แล้วมาดูครับหมายเลขหกครับของ มัธยมตากสินระยองครับนครินทร์จิตสนธิครับยิงเพื่อเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายมุ่งหน้าสู่สนามสุพัชลาไสยครับ
นครินทร์จิตสนธิครับยิงเข้า ชนะเลยครับส่วนถ้า ไม่เข้าก็ดวลกันต่อครับ นครินทร์ ดวลกันทางด้านทศพรครับนครินทร์ทำสมาธิแล้วขยับตัวมา ซัดลูกนี้เซฟไว้ได้ครับเซฟไว้ได้ครับยังไม่ให้ครับโอ้ยนครินทร์ครับกำลังจะเดินเข้าสนามสุพัชลาไสยครับทศพรกระชากออกมาครับ
ยังไม่ให้ไปไหนครับยังไปลุ้นกันต่อครับ ดูครับจังหวะยิงลูกนี้นี่พุ่งไปถูกทางเหมือนกันครับทางด้านของทศพรบุตรสามาลีครับเขาทำได้ครับ แล้วดูครับกำลังใจยิ้มเหมือนจะไปแล้วครับสุดท้ายนี่
โอ้ โอ
อารมณ์ก็เปลี่ยน้กันไปเลยครับโอ้โห
แม่เข่าสุดเลยครับเพื่อนครับนึกว่าจะไปแล้วครับแล้วมายิงเลยครับ
โอ้ตัดสินใจยิงเองครับทศพรบุตรสามาลีครับ คนที่ห้าครับ
เกมก่อนหน้านี้เขาเป็นตัวสำรองนะครับสุดท้ายสับตูตัวจริงพลาดเขาเลยได้ลงแล้วก็เซฟจุดโทษได้แล้วมาเกมนี้ครับเขาจะยิงคนที่ห้าครับทางด้านทศพรครับแล้ววิ่งมาจังหวะนี้ซัดมาไม่พลาดครับทศพรครับคนที่ห้าเข้าไปครับของราชบางแก้ว
ครับ เอาละครับ ห้าลูก ลงต้องถอดแว่นเลยครับอาจารย์ศักดาครับโอ้ยิงลูกนี้นี่ ไปถูกทางอีกครั้งครับสำหรับจรัสทรัพย์ครับจะไปไม่ถึงครับ แล้วมาดูฝั่ง มัธยมตากสินระยองครับคนที่ห้าครับ
ยิงเพื่อตีเสมอก่อนนะครับแล้วลุ้นกันต่อครับ
หมาย หมายเลขสิบสองครับวรเมธโปร่งสันเทียครับผู้ทำประตูที่สองให้กับทีมครับ เอาละครับแม่แต่ก็ สีหน้านี่ดูเหมือนจะมั่นใจเหมือนกันครับ <laughs> อ๋อสักพักเริ่มสีหน้าเปลี่ยน กดดัน เอาครับวรเมธก้าวเท้ามาแล้วยิงลูกนี้อ่านี่ครับ ยังไปต่อครับ อ่า
โอ
ดูครับนี่ก็เครียดเหมือนกันครับกองเชียร์
้ ทั้งสองฝั่งเลยครับจังหวะยิงของวรเมธครับแม่สีหน้าไม่ค่อยดีครับแต่ยิงลูกนี้ดีครับเอาครับคนที่หกแล้วครับ แม
โอ้จะยิงถึงกี่โมงครับนี่ครับ
่ เป็นทางด้านสุวรรณภูมิเงินหลวงครับ ตัว ทีเด็ดของทีมครับดาวซันโวแล้วครับดาวซันโว
ก็
ในรายการกบสิบแปดปีกอแล้วครับ แต่ว่าทัวร์นาเมนต์นี้นี่ในบอลเจ็ดสีนี่ยัง ยังไม่ได้นำเป็นดาวซันโวครับสุวรรณภูมิครับดวลอย่างด้านจรัสทรัพย์ครับ
เอาครับ สุวรรณภูมิ ก้าวเท้ามา แล้วยิงลูกนี้อ้าวติดเซฟอีกแล้วครับนี่แล้วครับโอ้โหจรัสทรัพย์นี่ไปถูกทางทุกคนครับ
โอ้โหทีเด็ดจริงๆครับจรัสทรัพย์ครับนี่ครับ โอ้พลาดครับสุวรรณภูมิเงินหลวงครับดูจังหวะนี้ครับขวาลูกนี้ครับปัดคือแม่กะว่าไปทางซ้ายผู้รักษาประตูครับสุดท้ายจรัสทรัพย์ครับบินมาปัดไว้ได้แหละครับ
เอาละครับโมเมนตัมกลับมาที่มัธยมตากสินระยองอีกครั้งโอ้
โอ้อาจารย์ศักดาสะพายกระเป๋าแล้วครับโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ทำไม
อาจารย์ศักดาใจเย็นๆครับ
โอ้ทำท่าเหมือนจะยอมรับอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับนี่ครับแล้วผู้รักษาประตูครับจรัสทรัพย์ครับ จะเป็นคนยิง ดูครับเอาละครับ สองสี่สองอารมณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับ การยิงจุดโทษลูกนี้ครับจรัสทรัพย์ครับเซฟสองครั้งแล้วคราวนี้เขามายิงเองครับ จรัสทรัพย์
ทำสมาธิครับแหม่จรัสทรัพย์ครับ
เอาครับผู้ตัดสินเป่าแล้วครับจรัสทรัพย์ ก้าวเท้ามาแล้วยิงลูกนี้ เป็นเจ้าอีกแล้วครับโอ้โห ไม่เหลือจะเชื่อครับ
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเอาสิครับอาจารย์ครับเอากระเป๋าออกเอากระเป๋าออกก่อนครับยิงต่อ
โอ้ลูกนี้ยิงนี่กล้าว่าเอาแรงก็ว่าแต่สุดท้ายทศพรบุตรสามาลีครับยังปฏิเสธไว้ได้ครับโอ้โห
โอ้อย่าพึ่งครับยังยิงต่อครับอาจารย์ศักดาเอากระเป๋าออกก่อนครับแม่โอ้ จะรีบไปไหนจะ รีบไปไหน
เอาครับมาดูต่อครับยังไม่จบครับราชวินิตบางแก้วจะยิงครับ โอ้โห มันจริงๆครับ ในเวลาไม่เท่าไหร่ครับแต่เป็นจุดโทษที่สุดมันเลยครับ
เอาครับหมายเลขสองครับสุรเชษฐ์มามีรำครับคนที่เจ็ดครับ วิ่งเข้ามาลูกนี้ซัดมาไม่พลาดครับนำไปก่อนครับทางด้านแล้วนี่บางแก้ว
โอ้โหลูกนี้นี่ไปคนละทางแล้วครับจรัสทรัพย์นี่ถือว่าเป็นการพุ่งครั้งแรกที่ไม่ ไม่ถูกทางนะครับนี่ครับ โอ้ผิดลูกแรกเลยครับ โอ้นี่ครับ
เอาครับคนที่เจ็ดของมัธยมตากสินระยองครับ ยิงเข้าเพื่อไปต่อครับ แต่ถ้าไม่เข้าจบเลยครับ โอ้แล้วจะเซฟอีกหรือเปล่าด้านทศพรครับเอาครับ ดวลกันเลยครับ หมายเลขเจ็ดครับพัทดล ยิงเข้าเพื่อเสมอและไปต่อครับ พัทดลดวลกับทศพรพัทดลวิ่งเข้ามาจังหวะนี้โอ้ยเรียบร้อยครับลาดวินิตบางแก้วไปต่อไปสนามศุภชลาศัยครับม้วนหน้าไปเลยครับโอ้โห กว่าจะได้ครับ โอ้ดูจังหวะนี้ครับพยายามเน้นสุดๆครับทางด้านพัทดลครับแต่ว่ายิงหลุดกรอบออกไปครับ โอ้โหนี่คือ action ครับความสะใจของนักเตะราชวินิตบางแก้วครับไม่รู้พ้นทำไมครับสงสัยไปสนามศุภครับ โอ้ต้องชื่นชมนักกีฬาทั้งสองทีมครับเล่นกันดีมากๆครับ โอ้โหนี่ครับฟุตบอลแชมป์กีฬาใจดีสบายกระเป๋าถอดก่อนเลยครับอาจารย์ต้องถอดก่อนเลยครับ โอ้ อ๋อสบายกระเป๋าสบายกระเป๋ากระเป๋าไปสนามศุภชลาศัยแล้วครับ โอ้ คู่แรกว่ามันแล้วคู่นี้ครับโอ้โหไม่แพ้กันเลยครับ
สู้กันจนวินาทีสุดท้ายด้วยการยิงจุดโทษนี่แหละครับ มา ลุ้นกันสุดๆครับสุดท้ายนี่ เป็นทางด้านของราชวินิตบางแก้วครับ เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ ไปพบกับทางด้านของโรงเรียนเทพศิรินทร์ครับ โอ้ทำเต็มที่แล้วครับมัธยมตากสินระยองครับ มาดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นครับสำหรับเกมคู่นี้นะ โอ้โห นี่ครับจังหวะลุ้นก่อนครับของมัธยมตากสินระยองครับ จ่ายมาคัตแบ็กมาตรงนี้นี่ได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากลูกยิงของพงศธรทองก่อครับ นี่ครับ โอ้และยิงมุมดิกเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยราชวินิตพยายามครับ แล้วสุดท้ายมาตีเสมอได้สำเร็จครับ จากลูกยิงของศิรพัฒน์บุญมากครับ นี่ครับโอ้โหสะใจครับศิรพัฒน์ แล้วหลังจากนั้นนี่ ราชวินิตบางแก้วก็มีโอกาสอีกครับ แล้วสุดท้ายก็มาได้ประตูตรงนี้ครับจากลูกยิงของสุวรรณภูมิเงินหลวงครับ โอ้ แต่บอลมาได้จ่ายมาแล้วตวัดด้วยขวาเนี่ยเสาแรกเลยครับ หมดสิทธิ์รับครับจรัสทรัพย์ครับลูกนี้ ดูครับโอ้โหหงุดหงิดเลยครับ หลังจากนั้นนี่ก็มาได้ประตูตีเสมอได้สำเร็จครับ จากลูกยิงของวรเมธโปร่งสันเทียครับ โอ้มายิงตรงนี้ เรียกว่านาทีบาปครับสุดท้ายพาทีมมา ดวลจุดโทษตัดสินครับจริงๆลูกนี้น่าจะเป็นประตู ปิดท้ายของมัธยมตากสินระยองครับแต่บอลมันไปชนเสาครับ โอ้แล้วก็จบด้วยการ ยิงจุดโทษกันครับแล้วนี่ครับ โอ้ลุ้นกันจน วินาทีสุดท้ายครับดูครับ แล้วสุดท้ายเนี่ย ราชวินิตบางแก้วครับ เห็นอาจารย์ศักดาเจิมดีเก็บกระเป๋านึกว่าจะกลับบ้านครับ อ๋อ เป็นอาจารย์ศักดาสุขสวัสดิ์ครับแหมขอไป ตื่นเต้นไปหมดนะครับสุดท้ายนี่ราชวินิตบางแก้วนี่ เอาชนะจุดโทษไปอย่างสุดมันเลยครับ โอ้โห